แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งพี่มุ่งมั่นหมายเหมือนกับว่าอยากจะคบกับน้องบุญมีนี้ จะได้ไหม หรือน้องบุญมีมีคนรู้ใจอยู่
สบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ของลุงใหญ่เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ เบิดทุกเฮือนทุกซานทุกหม่องทุกบ่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะ มาพบมาพ้อกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องลุงใหญ่อีกแล้วพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบอกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่ให้เกียรติติดตามทางช่องลุงใหญ่อยู่ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงใหญ่ได้ไปหาคลิปมาให้พ่อแม่พี่น้องได้หาเบิ่งรับชมกันเนาะ มื้อนี้พี่น้องทางลุงใหญ่ขาออกมาทางท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็พาทาง FC เพิ่นมาท่องเที่ยวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ไปหลายที่หลายบ่อนว่าซั่นเนาะ ไปตามท่งไฮ่ท่งนา ไปตามฮั้วตามสวนพี่น้องเอ้ย บ่ได้เข้าทางเมืองทางนาเนาะ ก็เพราะว่าเพิ่นมาทางจังหวัดอุดรธานีว่าซั่น ทางเฮาก็พาเพิ่นไปหาเล่นท่งไฮ่ท่งนา ไปตามป่าตามดอนพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปชมบรรยากาศแถวท่งไฮ่ท่งนา แถวป่าแถวดอนว่าซั่นเนาะ ท้องฟ้ากะคือประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ กะบรรยากาศกะลมเย็นพี่น้องเนาะ เฮากะมาทางนาน้องบุญมีเพิ่นว่าซั่น มื้อนี้เฮากะไปมาหลายท่งหลายบ่อนเด้พี่น้องเนาะ เพิ่นก็ได้มาหาลุงใหญ่ก็ได้ 2-3 วันเลยพี่น้องเนาะ แต่ตอนนี้ก็ได้เข้ามาทางนาน้องของน้องบุญมีเพิ่นนั่นเองเนาะ เฮาก็สิได้เข้าไปโอ้ลมหรือว่าทักทายกันตามภาษาเพื่อนบ้านกัน หรือว่ามาหากัน กันถามสุขดิบกัน หรือว่าเป็นจั่งใดอยู่ดีมีแฮงบ่ กินจั่งใดอยู่จั่งใด เฮาก็สิได้ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็บรรยากาศทางท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเอ้ย กำลังเข้าฤดูเก็บเกี่ยวข้าวเนาะ บางท่งบางบ่อนก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ หม่องเพิ่นมีเงินมีคำเพิ่นก็ได้จ้างวานกันหาไปก็แล้วเนาะ แต่บางท่งบางบ่อนก็ยังบ่เสร็จยังบ่แล้ว เฮาก็เป็นกำลังใจให้เด้อพ่อแม่พี่น้องทางเฮาเนาะ สู้ๆ ไปพี่น้องเอ้ย ชาวไร่ชาวนาเฮาสู้ไปเนาะ นี่เฮาก็สิได้เข้าไปเบิ่งทางบรรยากาศทางพาเพิ่นมาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็สิเข้าไปเบิ่งถามกัน ถามไปทางใดพี่น้อง เฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะ เข้าไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ก็สิจับแถวๆ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาไปก่อนพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งไปนำเนาะ ได้เข้ามาฮอดแล้วก็โอ้ยทางเข้ามาก็ลำบากแน่พี่น้องเอ้ยกันก็บ่คือในเมืองในนาเด้อเนาะ แถววัดนอกวัดนาเฮาก็ทางเข้ามาก็ยากพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดก็พาเพิ่นมาท่องมาเที่ยวเพิ่นพาเพิ่นมาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ ไปแถวป่าแถวดอนพี่น้องเอ้ย ทางเฮาก็จับคลิปไป
หนึ่งสอง
หอดเว้ย
เล่นไป
นี่มันอาจจะ
มา
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม โอเคเฮาก็
โอเคมื้อนี้เรากับพา FC มา หาน้อง
อ่า
บุญมีเนาะก่อนอื่นก็
โดย
โดย
สบายดีสาว
โอ้ย
ครับสวัสดี
บุญมี
สบายดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
สบายด
มาทาง
ีเนาะ
ไร่ทางนาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่มาบุกถึงหน้าคือเก่า
<laughs>
เป็นจังได๋พี่มาทางมาหน้าสาวบุญมี
โอ้ครับผม
เหมือนเดิม
ก็ เรนเจอร์มาครับ ยอมใจ
โชเฟอร์
ยอมใจยูทูบเบอร์จริงๆบุกบ่า ฝ่าฟันมาถึงนี้ได้
โอ
นี่แหละ
ครับผม้
นี่แหละตัวจริงเลย
ยอมใจจริงๆครับยอมใจเลย
ตัวจริงเลย
พอ
พี่มาสัมผัสตัวจริงได้ก็สิประมาณนี้
อ่า ทุกวัน ทุกวันนะเออทุกมื้อเขาก็ต้องไปแบบที่ทุกมื้อเนาะ
ทุกวันเลย แม่น
ได้ไอ้ วินเจอร์เหมือนพี่อันเหมือนที่ไอ้เบ้าหั่นแหละ
อ่า เรนเจอร์
แม่นแม่น
เรนเจอร์นั่นแหละเออ
ครับเรนเจอร์ครับผม
นั่นแหละเรนเจอร์คือไอ้เบ้าหั่นแหละ
ครับ
<laughs> ตัวแต่ละมื้อเนาะ
ครับ
เฮาก็เลยมาฮอดมาถึงทางไอ้น้องสาวคนนี้เพิ่น
อืม
เป็นจังได๋อ้าย ดีใจบ่มาถึง
ก็ ดีใจครับที่ได้มาถึงที่
อ๋อ
<laughs> นึกว่าจะไม่ถึงซะแล้ว
<laughs>
ครับ
มาถึง
คือ
ทางยาก
คือพี่ได้ติดตามช่องของลุงใหญ่
โดย
รู้สึกว่าจะ หาเจอสักคลิปเดียวมั้งคลิปลง YouTube ครั้งเดียวอ่ะ
โดย
พี่ก็ได้ดูน้องนี่แหละ ในคลิปเดียวแหละ ก็ 7-8 ครั้ง ก็ดูวนไปวนมาก็
วนไปวนมา
อันเดิมๆมาแหละ
แล้วคลิปเดียว8 ครั้ง
จน ทำให้รู้สึกพี่อยากมา พบตัวจริง
โอ
โดย
้
โดย
พี่ก็เลย ข้ามน้ำโขงมาว่ายน้ำข้ามน้ำโขงมา
ครับ <laughs>
เพื่อจะ มาสัมผัสความเป็นตัวจริงของน้อง
อ่า เอา
เนอ
เราอย่าเพียงแต่นั่งแต่ดูคลิปเดียวอยู่นั่นแหละไม่ยอมถ่ายคลิปใหม่ให้ดูสักที
อืม
อ่า
<laughs>
ใช่ไหมครับในความรู้สึก
อืม
ก็เลยข้ามมา
เนอะ
ครับ
ข้าม
โอ
แล้วมาเห็นตัวจริง้เป็นอะไรพี่
มาเบิ่งตัวจริง
ก็
สวยไหม
สวยคือในคลิปบ่
อ่า
ยังไม่เห็นหน้าน้องเลยเห็นแต่ด้านข้าง
<laughs>
อายบ่
ก็ตรงปกดีนะถือว่ากล้องที่ถ่ายทำก็เรียกว่า
อืม
สุดยอด
หลายล้านพิกเซลอยู่
<laughs>
ครับ ถ้ากล้อง500,000ก็คงไม่ชัดขนาดนี้ครับผม
อืม
เออเนาะ
อ่า
เป็นจังไดน้องบุญมี
โดย
ตื่นเต้นบ่หรือว่าจั่งใด
คือว่าอะไรน้องบุญมีก็บ่ได้เคยเห็นเพิ่น
แม่น
ก็บ่ได้เคยคุยกับเพิ่น
โดย
แม่นมีแต่เพิ่นเห็นเฮาฝ่ายเดียวเนาะ
ขึ้นมาแบบนี้ อันน้องบุญมีคือสิตกใจเนาะ
เพิ่นเห็นในคลิปไป
แม่นตกใจ
<laughs>
อ่า
เออ
โอ้
ถามลองถามเพิ่นมาแต่ไส
เพิ่นมาแต่ไสเนาะ
ลองถามเพิ่น
ถามเพิ่นอ้ายเพิ่นดูว่าเพิ่นมาแต่ไสจังหวัดใดเนาะชื่อ
ถาม
อ่า
เสียงแห่งนามเพิ่นจั่งใดน้องถามเพิ่นดู
พี่มาจากอุดร
โอ้แนะนำตัวเลยอ่ะ
พอจะรู้จักชื่อเสียงจังหวัดอุดรไหม
ก็ เคยได้ยินอยู่แต่ว่าก็บ่แม่น
ประมาณนั้นประมาณนั้นพี่ครับ คือพี่มาจากจังหวัดอุดรธานีอะที่ว่าถ้านับระยะทาง จากอุดรไปเวียงจันทน์นี้80 กิโล
อืมโดย
แต่จาก อุดรมานี้500 โล
โดย
สวรรณเขต
ถือว่ามาเท่านี้ไกลกว่า
อ่า ใช่ ด้วยข่าวนี้พี่เป็นคนที่ อยู่บ้านคนเดียว เพราะว่า คนล่าสุดคือแม่พี่เพิ่งเสียได้สัก5 เดือนที่แล้ว
โดย
เลยมีความประมาณว่า เหงาหรือว่าอยู่คนเดียวมันแบบ เคว้งคว้างนะเพราะว่าแม่ไม่อยู่ด้วยแล้วเสาหลักของบ้านหรือว่าคนที่อยู่ร่วมกับพี่มาตั้งแต่เล็ก
โดย
จนโตเนี่ยเขาไม่อยู่ด้วยแล้วพี่เลยมีความเหงาเหงาเสร็จปุ๊บ พี่ก็เลยไม่รู้จะหาช่องทางไหนในการที่ว่าอยากจะรู้จัก
โดย
กับคนที่ อยากใช้ชีวิตร่วมกันนะ
โดย
พี่ก็เลยดูไปดูมาก็ YouTube พี่ก็ดู บ่อยหรอกแต่คราวนี้พี่ซะส่วนใหญ่พี่เป็นพวก คอซีรีส์ หนังจีน
<laughs>
หนังเกาหลีก็ว่านไป
โดย
โดย
ก็เห็นเอ๊ะเขามีความรักความใคร่ความชอบอะไรกันในซีรีส์ตามบทละคร
เลย
ดูไปดูมาเสร็จปุ๊บพี่ก็มาเห็นช่องลุงใหญ่พ่อน้องโคน่าหรือบ่าวสีรัตบ่าว สีพองอะไรนะครับ เขาก็เลยมีการ ตามหาตรงที่ว่า ทำบุญแล้วก็สะพานรักรักข้ามโขงอ่ะ
โดย
สะพานบุญสะพานหัก
ครับประมาณนั้นผมก็พี่ก็ดูไปเรื่อยๆดูไปดูมาเสร็จปุ๊บ
เปิดใจ อ่า
ก็ใช้คำว่าเลื่อนไปเลื่อนมาจนมาเจอน้อง
บุญมี
บุญมี พี่ก็เลยดูบ่อยหน่อย รีไปรีมาเปิดไปเปิดมาก็น้องบุญมีก็7-8
อืม
รอบละ
ตอนเบิ่งคิดว่าเป็นเรื่องจริงบ่ตอนที่ว่าเขาไปเบิ่งคลิปน้องบุญมี
หรือว่าตกแต่งเอาซื่อบ่
เขา
เลย
ครับผมเข้าใจว่าเอ๊ะ จะหน้าตาแบบนี้มันจะต้องมาออกคลิปเปิดจงเปิดใจอะไรเชียวเหรอหน้า
เออแม่นเพราะว่าน้องก็เป็นคนสวย
อ๋อ
แล้วเรามาถึงที่เขาจะเอาเราหรือเปล่าเพราะคนหล่อๆในประเทศไทยในโลกนี้มันก็เยอะแยะ
เออแล้วก็เลยว่าอยากทดลอง
ประมาณนั้น ครับก็ลองดูซิว่า
ทดสอบเบิ่ง
ไอ้ความขี้เหร่อย่างเราพอจะขายออกไหมพอจะเขามองไหมประมาณนั้น
ก็เลยมาจักกิโลนะพี่ว่ากินนี่นะ
ก็ 500กว่า
500
500กิโลพี่นะ
100
ต้องใช้คำว่า500หรอก
500กว่า
ครับผม คราวนี้พี่ก็ดูไปดูมาก็ดูจนถ้าเกิดว่าเป็นม้วนเทปก็คงจะยืดยาวหรือพังแล้วล่ะ เขี่ยไปเขี่ยมาดูเสร็จดูไปดูมาดูไปดูมา
รีเฟรชไปรีเฟรชมา
พี่ก็เลย ตัดสินใจ ติดต่อทางไลน์ของ ลุงใหญ่ ว่า ลุงใหญ่ครับผมพี่ก็เล่าความเป็นตัวพี่ให้ลุงใหญ่ฟังก่อน
ครับ
ว่าพี่เป็นคนยังไงเสร็จ พี่ก็เลยบอกว่า ผมอยาก มาขอเจอ น้องบุญมี
โดย
ขอได้เจอได้คุยหรือ อะไรประมาณนี้
โดยโดย
ได้เห็นตัวจริง
ลุงใหญ่ช่วยติดต่อหรือแนะนำให้ผมได้ไหมพาผมไปได้ไหมประมาณนั้น ก็ นั่นแหละครับ พี่ก็เลยมา ก็ต้องมากับลุงใหญ่ ถ้าเกิดเรามาด้วยตัวคนเดียวนี้น้องก็คงจะ
โดย แม่นแม่น
ใครอะ
เป็นใคร เลยต้องมีคนที่ว่ามีการติดต่อกันมาก่อนที่เขารู้จักน้องบุญมีใช่ไหมครับ
<laughs> ก็เลย โดย โดย
แม่น
พี่ก็เลยมากับเขา
โดยเพราะว่าลุงใหญ่กับน้องบุญมีก็รู้จักกันมาแล้ว
ประมาณนั้น ครับผม
เนาะคนบ้านเดียวกันน้องบุญมีก็คือลูกคือหลานของลุงใหญ่นี่แหละเนาะ
นั่นแหละครับที่ดูคลิป ครับผม
ก็เลยว่าพาทาง FC เฮามาพี่น้องเอ้ย
แต่ถ้าเป็นลูกเป็นหลานก็คงคุยบ่ยากว่า ครับผม
<laughs> ก็ถ้าคือทางลุงใหญ่ก็คิดว่าบ่ยากแหละเนาะแต่ว่า
เลย
<laughs> ก็สิทธิกับของน้องคือเก่าพี่น้องเอ้ย
แม่น
เนาะ
จึงได้สาวบุญมี
โดยตื่นเต้นหน่อยหนึ่งเนาะ
ตื่นเต้นนิดนึง
โดย
เขินๆแน่เนาะไปมาก็ต้องแบบนี้แหละ
แม่น
ก็บ่เคยแบบว่ามี FC แบบว่ามาหาฮอดเฮือนซานเทื่อเนาะ
แม่น
แม่น
แบบว่ามาแบบเซอร์ไพรส์เลย
อืม
อืม
บ่แต่ช่วงอันน้องบุญมีที่ว่าได้ถ่ายคลิปกับลุงใหญ่มาก็ ดนเติบแหละเนาะน้องบุญมีเนาะ
แม่น
แล้วก็น้องบุญมีก็บ่ได้มีคนมาคุยมาโอ้มาลมเนาะ มีก็เด็กน้อยอยู่เนาะ
แม่น
โดยอันนี้แบบว่ามาเป็นนั่นเลยเนาะมาเจอหน้าเลย ก็เลยตื่นเต้นที่ผ่านมาเคยมาแบบนี้บ่น้องบุญมี
โดย บ่
เออบ่มี เนาะอันนี้เพิ่นก็แบบว่าใจลอยเกินนะ ติดต่อทางลุงใหญ่มาได้ก็มาเลยซั่นเนาะแต่ลุงใหญ่ก็ยังคิดว่าโอ้เพิ่นสิมาแท้บ่ซั่น
แม่น เพิ่นสิ
โดย
เว้าหยอกหรือว่าเว้าเล่นบ่นะ
แม่นแม่นแม่น คิดว่าเพิ่นสิเว้าหยอกลุงใหญ่บ่หรือว่าแนวใด
แต่
ก็ตอนแรกเพิ่นนัดลุงใหญ่กับวันที่16พู้นเด้
ว่าจะมา ผมนัดกับลุงใหญ่ว่าวันที่16ของเดือนนี้ผมจะมาเที่ยวที่สวรรณ
อืม
โดย
เขต
โอ้ย
นัดไปนัดมา ด้วยคำว่า เหมือนกับใจทวินหารู้จักเข้าใจความหมายเขาใจทวินหาไหม ปุ๊บ
<laughs>
ไม่ต้องรอแล้ววันที่
ถัดไป
16วันที่9มาเลย ไม่ต้องรออาทิตย์หน้าแล้วอาทิตย์หน้ารู้สึกมันนานแสนนานแล้ว มาเลยวันนี้ก็ได้อย่างนี้ประมาณนั้นนะครับ วันที่10นะวันที่10
ก็มาเอาที่10ที่8ที่8มา
เริ่มแรกนัดแกว่าวันที่18นะ
เออ
ลุงใหญ่รอรับผมเลยนะ18ผมจะไปมา 16ไปมาวันที่10ผมมาเลย
เออ 16
ไม่ต้องรอแล้วรู้สึกอาทิตย์หนึ่งมันนานเกินไปครับ
รอบ่ได้เนาะ
ครับผม
<laughs> อยากเห็นตัวจริงว่าซั่น เนาะ
ทางเฮามานี่ก็สิว่ามาอัปเดตทางน้องบุญมีนี่ก็แม่นเพราะว่าพาทาง
แม่นแม่นแม่น
FC มาหานี่ก็แม่นเนาะ
แม่น
โดย
แม่น
ก็บางที่ FC เข้ามาเบิ่งก็สิคิดว่าทางเฮานี่มาเอาคลิปเอาหยังก็มันก็ส่วนหนึ่งเนาะ
ส่วนหนึ่ง
แบบว่าทางเฮาพาเพิ่นมานี่ก็เพิ่นก็เรื่องจริงอยู่แล้ว
เรื่องจริง
เนาะเพิ่นก็มาเว้าเรื่องจริง
เพิ่นอยากมาเบิ่งมาหาเบิ่งหน้าตาเนาะอยากมาเห็น
โดย ก็ทางเฮาก็
นะ
โดยมันก็ต้องแยกแยะพี่น้องเนาะ
โดย
แม่น
บ่แม่นว่าทางเฮานี่เอาเพิ่นมาเอาคลิปบ่แม่นพี่น้องเนาะก็คือว่าทางเพิ่นน่ะก็มาถ้าเพิ่นว่าสิมาให้เฮาได้คลิปซื่อๆเพิ่นบ่ข้ามมาฮอด700-800กิโลดอกพี่น้องเนาะ
โดย
แม่
เพราะเพิ่นก็อยากมาเบิ่ง
ก็คิดเบิ่งแม่นการที่ว่าเพิ่นข้ามน้ำข้ามทะเลมาเนี่ยเพิ่นต้องใช้เงินค่าใช้จ่าย
โดย
เนาะเพิ่นบ่มาด้วยนั่นเนาะพี่น้องต้องเข้าใจเนาะบางทีสิว่านั่นนะแต่ว่าทางเฮาก็ได้มานำเฮาแล้วก็ทางเฮาก็ขออนุญาตเพิ่นขอเอาภาพไปนำว่าซั่น
โด
โดยทางน้อง
เอาอย่างนี้นะครับ ผมขอถามในความในเมื่อเราถึงมาถึงตรงนี้แล้วผมก็อยากจะถาม
ถามได้ถามได้
ถามความรู้สึกของน้องเขาด้วยนะ
โดยโดยโดย
ว่ามองคิดกับผมยังไงหรือจะยังไงไม่เข้าใจอยู่เขาว่าช้าหรือเร็วเราไม่พูดถึงตรงนั้น
โดย โดย โดยโดยโดย
คือพี่น่ะอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีอะก็ที่บอกสถานที่ไป
โดย
พี่ก็อยู่บ้านนี้มันก็ไม่เหลือใครแล้วพี่อยู่ตัวคนเดียว พี่เลยว่าจะมาหาคู่ชีวิต
โดย
คือพี่เนี่ยชื่อกรภูนะกรภูชื่อในบัตรประชาชนกรภู ถ้าชื่อเล่นชื่อว่าเหิมนะพี่อายุ 45 ปีแล้ว
โดย
45 ปีก็อีก 2-3 เดือนก็คงจะ 46 อ่ะพี่ก็เลยว่าอยากจะทำความรู้จักกับน้องบุญมีบางทีก็เรียกชื่อยากนะครับ น้องบุญมี คราวนี้น้องบุญมีมีแง่คิดยังไงบ้างกับตรงที่พี่มาตรงนี้
ก็รู้สึกแบบดีใจนะเนาะแบบได้เห็นแบบ
ดีใจแค่การต้อนรับอย่างเดียวหรือดีใจกับการที่ได้พบเจอ <laughs> มันมีการดีใจสองอย่างนะ
โดยดีใจทั้งสองอย่าง
แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งพี่มุ่งมั่นหมายเหมือนกับว่าอยากจะคบกับน้องบุญมีนี้ จะได้ไหมหรือน้องบุญมีมีคนรู้ใจอยู่ ประมาณนั้น คิดว่ายังไง ไม่ในเมื่อบางทีด้วยคำว่า เพิ่งรู้จักแต่ทำไมถามไวแต่คราวนี้น้องต้องเข้าใจว่าพี่เป็นคนแดนไก่ การถามเร็วถามไวเพื่อได้คำตอบ 50% ดีกว่าไม่ได้ถาม
โดย
เพราะว่าพี่ก็ต้องเดินทางกลับเหมือนกัน
แม่น
ก็อาจจะอยากจะรู้คำตอบไม่100ก็ขอ50จะไม่ใช่ว่าไม่ได้เคยถามกันเลย
โดยโดย
ครับ
ลองตอบเบิ่ง
โดยหรือว่าอาจจะซี่ก็แล้วกันหรือว่าอยากตอบก็ทางให้ทางทีมงานเฮาก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะเฮาก็สิได้ให้เพิ่นตอบกันง่ายๆเนาะ
เนอะ
หรือว่า
ไม่อยากจะให้ทางลงคลิป
คลิปเลย
เป็นครับอยากให้รับรู้ด้วยนะครับ
รับรู้เฮาก็ต้องอนุญาตทางน้องก่อนพอได้บ่น้องบุญมี หรือว่าน้อง
ทางนอกอันนอกได้ก็ได้
เออให้ดีน้องไว้ว่าอยากตอบทางนอกเป็นอะไรกันเนาะทางเฮาก็ถ้าว่ามันถ้าสิตอบทางนี้มันก็สิเป็นสาธารณะเกินไปเนาะน้องมีเนาะ
อ๋อ
โดย
เดี๋ยว
โดย
จะมี
แม
เดี๋ยวแฟน่เขาได้ยินว่า
เออบางที่เฮาก็บ่ฮู้เรื่องราวของเขา
FC คนอื่น
เออตั้งแต่ FC ของคนอื่น
มีหลากหลาย มีหลากหลายแบบ
มันมี FC หลายช่องเนาะ
ครับผม
โดยจะมีนี่เนี่ยก็คือช่องของเฮาก็แบบว่าสิมานั่นกันเนาะอ่ะทางเฮาก็ได้ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าติดตามตอนต่อไปหรือว่าเป็นจั่งใดเฮาก็สิอัปเดตให้ใหม่
อันนี้ต้องเนาะ แม่
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้เฮา
แต่ว่ายังบ่จบเพียงเท่านี้เนาะเพิ่นมาหานี่ก็ยังบ่จบ
จบเพียงเท่านี้พี่น้องเนาะแบบว่าเฮาก็อยากให้เวลาเพิ่นพูดคุยกันนำแน่ว่าซั่นเนาะทางทีมงานเฮาก็
แม่ ได้ขอตัวลาก่อนเนาะ
ขอกล่าวคำว่า
โดย
กล่าวคำว่าสบายดีเนาะมีกับ
สบายดี
ครับ
โดย
อืม